สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ ดวงรายเดือนเอ่อรายวันนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดวงของคุณในแต่ละวันนะคะ วันนี้จะเป็นอย่างไร เรามาอ่านไพ่นะคะ ไปพร้อมๆกันเลย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้จะมีคนรักคุณ มีคนสนับสนุนคุณ มีคนพร้อม support คุณนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรนะคะ ก็มีแต่คนรัก มีคนเอ็นดูนะคะ มีเสน่ห์มากๆ ความรักดีนะคะ คนโสดอาจเดินทางไปเจอความรัก อาจจะมีการเอ่อสบตานะคะ กับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกถูกอกถูกใจก็เป็นไปได้นะคะ คนมีคู่ความรักดีมาก คุณจะรักกันหวานแหววเลยนะคะ มีโอกาสนะคะ ได้ไปเอ่อเที่ยวไปเดทกันด้วยนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะขอถูกขอแต่งงานด้วยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับชาววันจันทร์มากๆ วันอังคารนะคะ วันนี้บอกไว้ก่อนเลย ใครเครียดเรื่องเงินนะคะ วันนี้คุณจะหมุนเงินได้ จะมีเงินเข้ามาจากอะไรรายได้เก่าๆ ลูกค้าเก่าๆนะคะ หรือคุณรอคอยการเงินข่าว คุณจะได้ข่าวดีทางเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณจะหมุนเงินได้นะคะ หมุนเงินคล่อง ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการเงิน ว่าชาววันพุธนะคะ วันนี้มีคนสนับสนุนคุณเรื่องการเงิน ไปขอยืมเงินใครนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ ได้จากคนเก่าๆ หรือจะมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ติดต่อมาหาคุณ หรือมีเกณฑ์จะมีคนขอเงินคุณเช่นกันนะคะ ให้คุณทำทานนะคะ บริจาคเงินนะคะ ให้คนยากไร้นะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะ ชาววันพฤหัสนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่คุณมีความสุขแฮปปี้ทั้งวันเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูมีความสุขนะคะ โดดเด่นในโลกออนไลน์ ใครเรียนอะไรวันนี้นะคะ สมอง สมองปลอดโปร่งมากนะคะ ทำอะไรแบบความจำดีมากวันนี้นะคะ เรียนเรื่องภาษาดีนะคะ ทำเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ดีนะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ วันนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ บางคนได้ไปเที่ยว ได้เจอเพื่อนนะคะ ได้ดื่มสังสรรค์นะคะ หรือมีแต่เรื่องน่ายินดีอ่ะ วันนี้ถ้าใครไปท่องเที่ยวนะ บอกเลยว่าคุณแฮปปี้แน่ๆนะคะ หรือจะมีข่าวดีที่ทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ ต่อไปนะคะ ชาววันเสาร์เราบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่คุณเครียดปวดหัว นอนไม่หลับกระวนกระวายใจมีเรื่องทุกข์ใจนะคะ คุณต้องดูแลสภาพสภาวะจิตใจของคุณให้ดีนะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องเครียดง่าย มีเรื่องเศร้าง่าย ท้อใจง่ายนะคะ เราก็อยากให้คุณพักผ่อนนะคะ หาเวลาพักผ่อนอะไรที่มันเครียดจนเกินไปนะคะ ปล่อยวางจากเรื่องนั้นไปบ้างนะ วันอาทิตย์นะคะ คุณจำแต่เรื่องเดิมๆ จดจำแต่เรื่องเก่าๆนะคะ ให้คุณพยายามลืมในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะคะ อดีตมันแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันเราทำได้ เราแก้ไขได้นะคะ โฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่านะคะ อะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าแล้ว ลืมมันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาดหรือความรักต่างๆ เดินไปข้างหน้านะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ